กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนายแมวซ่าหมาไม่กินแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมทอมแอนด์เจอรี่ การกับ ช่องที่หายไปหลายปีนั่นก็คือพชร ทิพย์เนตร โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างห้องนะครับ โอเค <laughs> แมวสองตัวนั้นก็เปรียบเกินไปแล้ว โคตรได้เปรียบอะแมว
แต่เราเป็นแมวสองคนไม่ตายนะเล่นนักสืบเอง
โอเค
เขาเล่นนักสืบเอง
เออ เดี๋ยวเขาเองเล่นนักสืบแล้วค่ะ แล้วเขาจะเล่นไอ้นี่ แมวก็แมวปกติ <laughs> เฮ้ย คิดว่าแต่โรบินฮูดมันเท่นะ โคตรเท่เลย กูเล่นโรบินฮูด
ไม่ทันแล้วนาย
อ้า คิว
ไม่ทันแล้ว
โถเอ้ย บอกเลยว่าอะฮีฮีฮีมากๆ เฮ้ย นี่มันค้าง เฮ้ยตาหน้าเป็นแมวหมดตี้นะ แล้วแล้วแล้วให้หนูคนเดียว
โอ้ โอ้โหเกินเฮ้ยเราก็ต้องหนูสามตัวดิเราต้องเป็นแมวสองคน
ปะล่า
ปันล่ะ
ปะล่า
ปันล่ะ
ปะล่า
ปันล่ะ
กูขอเป็นทอมนะ
กูก็เป็นกูขอเป็นไอตัวดำนะ
เออ
เด่นที่สุดก็คือ
ทอม ทอมโคตรโหด ไปครับจังหวะนี้ชวบชวบชวบ
มีตรงไหนบ้างมีตรงไหนบ้าง
มีชีสป้ามีชีสนี่
เฮ้ยเขาเจอไอ้นี่ด้วยอาหารด้วย
มี อีเอ็กซ์ พี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ๊ย
นายรูสุดท้ายเราลงมาด้านล่างเนาะเรามีอาหาร
โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย มีรีบของทัฟฟี่กับอันนี้ด้วย
กล่อง
เฮ้ย ลงไปได้ไหม ไม่ได้
ช่วยกันหาก่อน
ปัง
ช่วยกันหาชีสก่อน
ชีน่าจะอยู่ด้านบน
นี่เจอแล้วอีกชิ้นนึง
อยู่ไหน อยู่ไหน
ด้านล่าง
ไม่เจอเลย
โอ้แมวมาแล้ว
หมดเวลา ไปที่ห้องนอนดีกว่า โอ๊ย กินนม กินนม เฮ้ยคิว เขาพาเพื่อนมาหา เพื่อนที่หน้าเหมือนแมวอ่ะน่ะน่ะน่ะ
เขาเอาชีสอยู่อย่าเพิ่งกวน
เฮ้ยเข้าตรงนี้ได้ด้วย
เออรอแมวไปไกลๆ
ไปดีกว่า
นายเขามีโล่ด้วย
คิวชีสอยู่กับเขา
เขากำลังดันชีสเข้ารัง
มีรูไหมมีรูไหม
ดูดูในแผนที่ดูในแผนที่ รูด้านล่างเอ้าอย่าไปดันไม่ดูด้านล่างเลย
ดันดีกว่า เอ้า โอเค
ช่วยดันนะ
Help me!
ด้านล่างเพื่อนเพื่อนเป็นไรอ่ะเอาไม่ใช่
เออ
เพื่อนหัวคอมมันนะ
<laughs> ทำหัวควายอะ งำ ถ้ากินของทอฟฟี่โคตรแปลกอะ แหวะ ทอมอยู่ด้านบน
เห็นแล้วเห็นแล้ว ชีสอันสุดท้ายอยู่ตรงนู้น
โอ๊ย
ไปเอาชีสอันสุดท้ายก่อน
เก็บ เห็นอะไร ติดไม้ติดมือ อยู่ร้านหน้าบ้าน เฮ้ย นี่ใคร นี่ใคร
ปล่อยไปไม่ถึงว่ะนายโอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไหนอะ
แล้วรังหนูมีที่เดียวด้วย เขาไปเอามาแล้ว
ช่วยด้วย
ใครใครเป็นไรใครเป็นไร
กูนี่แหละ
ทำอะไร
โดน กูโดนแมวไล่ล่า
โดนแมวผีบ้า
Keep the cat
เร็วเร็วเร็ว
I'll go get the cheese.
ขึ้นมาช่วยกันผลักชีสหน่อย
Hold on, we're on our way. Uh, retreat! Save your strength!
Uh,
ใครบอก
Help me! ช่วยด้วย
อ่ะ
Uh, Help me! ช่วยกันดันชีสเข้าไปเนี่ย
อันนั้นมันขอความช่วยเหลือตอนล้ม
รู้แล้ว ขอความช่วยเหลือให้พวกมึงมาช่วยไง เนี่ยมาช่วยคนนี้ละ
The wall cat has appeared.
มีผลไม้ไหมมีรังผลไม้เลย
ช่วยด้วย กูล้ม ช่วย คิวช่วยด้วย
อ้าวเหลือแปดวิ เออ รักษารักษาแล้วรักษาแล้ว เร็ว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  ฟังสองพัน เร็วมันจะแตกแล้ว ยาของมาเร็ว
เอาวันนี้ได้ไหม
เดี๋ยวอาหารคว้างให้เดี๋ยวอาหารคว้างให้ สวย คุณเดินออกไปออกไป
อ่ะ
ออกแล้ว
โอเค
แม่ออกคนเดียวก็ชนะได้
เยี่ยม เฮ้ย ต่อไปเราเป็นแมวทั้งคู่กันไหม
เราจะชนะให้ได้เลย
ประเทศไทยต้องชนะ
ประเทศไทยต้องชนะครับ กดไปที่ตรง กดให้เขาด้วยดิ
เขากดไม่ได้ แป๊บนึง อ่ะ เอ้ยต้องกดเองแล้วล่ะ
กดแล้วมันไม่ได้
อ่ะเขาต้องเป็นหนูก่อนใช่ไหม แล้วเองก็เป็นแมว เอ้า
เอ็งต้องเป็นคนออกคำสั่งเพราะเอ็งเป็นคนสร้างห้อง
เขาไม่มีอ่ะ อืมเขามอบตำแหน่ง เขามอบตำแหน่งให้เองเป็น เจ้าของห้องแหละ เออ
เนี่ย
แป๊บ เชิญบอทก่อน
ใครเป็นกัปตันเองเป็นกัปตัน
แมวสวย หมายถึงแมวขนสวย
เอ้าทำไมเขาไม่เป็นแมวอ่ะ
เอ้า มาแล้ว โอ้ my god
เขาจะเจอรี่ธรรมดา
สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย ออกไม่ได้
มันจัดการบทเขาหมดแล้วเหรอ
ใช่
ว่าอยู่ทำไมไม่มีใครไปช่วยเลย
<laughs> เอาล่ะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe